เข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับแอดมาเป็นเพื่อนกันใน ไลน์ แอดของ Money Chat นะครับเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมร่วมเล่นเกมกันตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเราจะมีช่วงพิเศษชื่อช่วงหุ้นละพันวันละกองนะครับเป็นการร่วมสนุกเพื่อที่จะชิงรางวัลเป็นกองทุนมูลค่า หนึ่งพัน บาทกติกาสำคัญคือคนที่จะมาร่วมกิจกรรมนี้ต้องเป็นเพื่อนกับเราใน ไลน์ แอด Money Chat เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ดูอยู่ตอนนี้รีบแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกันเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมกันตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปแล้วนะครับส่วนในช่วงนี้นะครับเรามาดูกันกับทิศทางของราคาทองคำกันบ้างหลังจากวันทำการคืนที่ผ่านมานะครับราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวลงไปค่อนข้างแรงทีเดียวลงมาซื้อขายต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อย เหรียญอีกครั้งหรือว่าราคาทองคำในประเทศเนี่ยก็ลงมาแรงถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งบาททองคำเลยทีเดียวนะฮะปัจจัยการลงทุนในทองคำช่วงนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับกับนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิรินะครับประธานกรรมการบริหารจากบริษัท MTS Gold แม่ทองสุขนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านฟังครับ
ครับมาดูกันกับทิศทางของราคาทองคำกันหน่อยนะครับเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นทำไมราคาทองคำถึงลงมาแรงขนาดนี้แล้วก็ตอนนี้ต้องดูปัจจัยไหนกันบ้างครับ
เอ่อทิศทางราคาทองคำในช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างผันผวนนะครับ เมื่อคืนปรับตัวลดลงมาเกือบเกือบสิบเจ็ดเหรียญทีเดียว ถือว่าเยอะมากในรอบหลายๆช่วงนะครับ ก็ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างรุนแรง ภาพรวมจากการที่ดอลลาร์เองปรับแข็งค่าขึ้น คงมาจากเรื่องทิศทางการเจรจาการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกาที่ดูแล้วน่าจะสดใสนะครับสำหรับตัวเลขเมื่อวานจริงๆที่ออกมาตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเนี่ยต้องถือว่าไม่ค่อยดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Final จี ดี พี ซึ่ง จี ดี พี เดิมเนี่ยอยู่ที่ สองจุดหก แล้ว จี ดี พี รอบไตรมาสออกมา สองจุดสอง ลดลงนะครับสำหรับการว่างงานนั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ทรงตัวแม้จะดีขึ้นบ้างเล็กน้อยก็ตามแต่เชื่อว่าตลาดคงไปรับรู้เรื่องของการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนมากกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็มีแรงเทขายเข้ามาค่อนข้างหนาแน่นนะครับแต่ว่า เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานไม่ได้ขาย
ครับ
ทำให้ราคาทองคำเมื่อวานนี้ร่วงหลุดแนวรับสำคัญ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญลงมา แล้วก็เริ่มมาทดสอบ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญซึ่งถือว่าเป็นแนวรับทางจิตวิทยาที่สำคัญ
ครับ
สำหรับกลยุทธ์การลงทุนต้องบอกว่าเอ่อในช่วงแบบนี้เนี่ยก็จะมีสองแบบคือหนึ่งนักลงทุนที่ถือครอง เอ่อไว้เยอะแล้วนะครับเอ่อแนะนำว่าถ้าเยอะมาก อาจจะต้องตัดขายทำกำไรหรืออาจจะต้องตัดขายขาดทุนบ้างเล็กน้อยนะครับที่เราเรียกว่า stop loss
ครับ
เพราะว่าทิศทางอาจจะลงต่อได้นะครับ ต้องยอมรับว่ายังมีความผันผวนในทิศทางขาลง หลังจากที่ขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ แล้วผ่านลงมาไม่ได้
ครับ
หรืออีกกรณีหนึ่งถ้าเรา leverage ไม่เยอะ ไม่มากนักก็อาจจะรออยู่เฉยๆเอ่อไม่แนะนำให้เฉลี่ยซื้อเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเอ่อราคาอาจจะลงไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ได้อาจจะนะครับ
ครับ
ฉะนั้น จุดที่น่าจะปลอดภัยพอสมควรถ้าจะเข้ารับซื้อน่าจะเป็นบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง มากกว่า
ครับ
อย่างไรก็ดีเราน่าจะเห็นการแกว่งบริเวณนี้ได้พอสมควร สำหรับตลาดบ้านเราเนี่ยวันนี้ทองไทยเนี่ยปรับตัวลดลงมาบาทละสองร้อยห้าสิบทีเดียว ลงมาสองร้อยห้าสิบอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย จากเมื่อวานที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบครับ ฉะนั้นในองค์รวมก็ยังคงแนะนำให้ เอ่อทำกำไรในระยะสั้นๆถ้าเมื่อวานนั้นออกไปได้ก็ถือว่าโชคดีแล้วก็ค่อยๆมาช้อนซื้อบริเวณนี้ถ้าออกไปแล้วแต่ว่าถ้าถือครองเยอะเนี่ยไม่แนะนำให้ช้อนซื้อครับ
ครับ ครับถ้าหากว่าลงมาช่วงนี้ก็คือยังต้องรอก่อนนะฮะรอจังหวะที่จะเข้าไปซื้อใหม่ถ้าหากว่าคิดเป็นทองคำราคาในรูปของเงินบาทไทยนะฮะลงมาเท่าไหร่ถึงจะน่าสนใจครับในตอนนี้
เอ่อเงินบาทไทยเนี่ยถ้าลงมาอีกสักประมาณหนึ่งร้อยเนี่ยน่าสนใจที่จะเข้าซื้อแล้วนะครับ
ครับ
ก็ก็ต้องใจเย็นๆแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นกับสถานะว่านักลงทุนมีหรือไม่มีหรือหมายความว่ามีสถานะค้างอยู่หรือไม่ถ้าไม่มีสถานะค้างอยู่มากตรงนี้ก็ถือว่าปลอดภัยพอสมควรในการเข้าช้อนซื้ออย่างที่ผมเรียนแล้วเมื่อกี้ว่าได้
ได้ครับ
leverage ไปเยอะไหมถ้าไม่ leverage เยอะท่านทยอยช้อนซื้อได้แต่ถ้า
ได้ครับ
leverage เยอะมากกว่าห้าเท่าเนี่ยท่านก็ควรที่จะ wait and see นิดหนึ่งแล้วก็มี stop loss อยู่ในใจถ้าหลุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ
ได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับนายแพทย์กฤชรัตน์นะครับก็แนะนำราคาทองคำในช่วงนี้อาจจะมีการย่อตัวลงมาคนที่รอซื้ออยู่อาจจะรอไปอีกหน่อยนะครับถ้าหากว่าคิดเป็นเงินบาทเนี่ยก็รออีกประมาณสักหนึ่งร้อยบาทคนที่อยากจะรอซื้อทองคำก็อาจจะถือจังหวะนั้นเป็นโอกาสในการเข้าไปสะสมได้ทองคำช่วงนี้ก็ราคาลงมานะครับจากปัจจัยความเสี่ยงในต่างประเทศค่าเงินดอลลาร์มีทิศทางแข็งค่าขึ้นมาเพราะเจรจาการค้ามีความชัดเจนมากขึ้นทองคำในฐานะที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็เลยย่อลงมาแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกันใน ไลน์ ไอ ดี ของ Money Chat ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับแล้วก็ในวันจันทร์ในช่วงของหุ้นละพันวันละกองมาร่วมสนุกชิงรางวัลลุ้นกองทุนนะครับวันละ หนึ่งพัน บาทได้ในรายการนะครับเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้ามาดูกันต่อในช่วงของเงินงอกเงยครับ